สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome to เชี่ยวไรเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่แบบเราหายหน้าหายตากันไปคือแบบนานมากนานแบบเป็นเดือนเป็น2 เดือนได้มั้ง วันนี้เราก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในการ reaction จะเป็นตัวของ ทั้งPilot First ก่อนแล้วก็เป็นตัวของ Official Pilot ด้วย ซึ่งพูดมาขนาดนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเราจะมา reaction ซีรีส์นะคะของ Studio Saturday หรือว่าพี่เจเป็นคนทำนั่นเองค่ะ ชื่อเรื่องว่า Happy Ending นั่นเองซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตกใจมากที่แบบพี่เจจะมาแบบทำหนังทำไม่ใช่ทำหนังทำซีรีส์เองแล้วก็แสดงเองด้วย แล้วก็แบบคือทำทุกอย่างเองแบบทุกอย่างจริงๆอะโปสเตอร์ก็นั่งแบบกราฟิกทำเองอะไรแบบนี้ซึ่งแบบด้วยความที่เราก็แบบติดตามผลงานติดตามMV พี่เจฟมานานแล้วเราก็พูดอยู่เสมอว่าเราอยากให้ MV ของพี่เจฟเนี่ย ทำเป็นหนังซึ่งวันนี้มันมาแล้วค่ะทุกคนคือแบบคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นสุดๆ ไม่งั้นก็คงแบบไม่รีบมาอัดขนาดนี้หรอก ตอนแรกก็จะอัดตั้งแต่ที่พี่เจฟลงเป็นแบบ first snap peek แล้วที่แบบมีความแบบสั้นๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่แบบพอรอนานไปเฮ้ยแกมี official pilot ก็คือแบบก็เลย คิดว่าจะมา react รวมไปในคลิปนี้คลิปเดียวเลย พูดมานานแล้วแบบวุ่นวาย เราจะมาดู ในตัวของ Pilot First Sneak Peek กันก่อนว่า Happy Ending เนี่ย เนื้อเรื่องคร่าวๆหรือว่าสิ่งที่เขาอยากให้เรารู้เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะไปดูแบบ Official Pilot เนาะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
There was a boy, beautiful boy, lived in the land of happiness with the joy. There was a boy, curious boy. His mind drifted away, his heart was on the run. Then he grew up one day and sailed away. He saw the beast so brave and beast so day. The world that he has ever lived is not the world has ever been. Like a bird claim and run to play. A constant chase of prey on the people's face. The world he dreamed would never be. So let us enjoy reality. It's so beautiful.
หลังจากที่เราแบบดูของอัดในตัวของ Pilot First ก่อนที่จะมีประมาณ 55 วินาที ทำให้เรารู้แบบ mood and tone ของเรื่องนะว่าจะออกไปในทิศทางไหน ซึ่งแค่เห็นแค่ 55 วิก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะ Happy Ending ตามชื่อเรื่องแล้วล่ะ เพราะแบบ mood and tone หรือว่าอะไรในเรื่องมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนหนังลึกลับสอบสวนปนฆาตกรรมอะไรแบบนั้น ซึ่งมีความแบบ น่าจะมีความแบบนักเขียนมาด้วยเนาะ เห็นพิมพ์ดีด แล้วก็มีพิมพ์ที่ว่าชื่อไดมอนด์เนาะ ก็มีพี่เจฟที่แบบโอ๊ย คือแบบเป็นอีก character หนึ่งที่เราแบบยังไม่เคยเห็นเนาะอาจจะเคยเห็นในเพลงหรือว่าใน MV แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นพี่เจฟในบทบาทนี้ในซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าค้นหาน่าสนใจมาก ยิ่งมีพี่ไม้พี่โจรินที่มาร่วมด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือน้องบาร์โค้ดก็มาคือแบบแกรู้ไหมว่าฉันน่ะฝันถึงซีนนี้ขนาดไหน ที่พี่เจฟและน้องบาร์โค้ดจะได้กลับมาเล่นซีรีส์ด้วยอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรารออูจูเบเกอรี่เป็นชาติเป็น พันปีแล้วก็ยังไม่ได้ดูสักที ซึ่งความน่าสนใจอย่างก็คือจะเป็นในเรื่องของเนื้อเพลงเนาะที่ เป็นท่อนของพี่เจฟที่ร้องแบบไปทั้งแบบตัว pilot เนาะคือแบบแก อันนี้คือแบบน่าจะเป็น key หลักเลยก็ว่าได้เนาะก็คือเริ่มต้นเลยก็คือจะเริ่มต้นที่ว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเป็นเด็กชายผู้งดงาม อาศัยในดินแดนแห่งความสุขด้วยความปิติ มีเด็กชายคนหนึ่งเป็นเด็กชายขี้สงสัย จิตของเขาล่องลอยออกไปไกลใจของเขาอยากจะวิ่งหนีจนวันนึงเขาเติบโตขึ้นและออกเดินทางไป เขาเห็นสัตว์ล่าเหยื่อในเวลากลางวัน โลกที่เขาเคยอยู่ไม่ใช่โลกที่เคยเป็นอีกต่อไป ที่ที่ดินเหนียวสกปรกกลายเป็นศิลปะในการเล่นได้ ที่ที่มีสีเทานับพันเฉดบนใบหน้าของผู้คน โลกที่เขาฝันหาจะไม่มีวันอยู่ ดังนั้นจงหรรษากับโลกแห่งความจริงกันเถอะ มันช่างสวยงาม ซึ่งอันนี้ถ้าแปลหลักๆเป็น keyword นะก็จะแปลว่า คือโลกเด็กมีเด็กชายคนหนึ่งซึ่งอันนี้ฉัน คิดเอาเอง หลังจากดูแค่ 55 วิน่าจะเป็นน้องบาร์โค้ดละมั้งแบบเด็กชายคนหนึ่งมีฝันของเขาอยู่ในโลกของเขา แต่เขากลับพบว่าในโลกที่เขาอยู่ในโลกที่เขาคิดในโลกที่เขาฝันที่มีความสวยงามมากมายนั้น มันไม่มีอยู่จริง เพราะโลกความจริงมันมีอะไรที่แบบมากไปกว่านั้น แล้วก็มีอีกเหมือนแบบ อีกตัวละครหนึ่งพยายามบอกให้เด็กคนนั้นออกมาใช้ชีวิตในโลกความเป็นจริงเหอะ มันสวยงามกว่าโลกที่แบบเธอฝันอะไรไว้อะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งเป็น 55 วิที่มีความแบบรู้เลยว่าทำออกมาโดยแบบ มีความแบบเป็นกวีนิพนธ์สูงมาก มีความเล่นกลอน มีอะไรแบบเนี้ย คือแบบแก มันน่าค้นหามาก มันน่าดูมากเช่นกัน พอเสร็จเราก็จะมาดู Pilot Official Pilot กันดีกว่าว่าHappy Ending Series เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 นาที 39 วินาที มันอาจจะแบบช่วยคลายข้อสงสัย คลายความในใจ ให้เราแบบกระจ่างขึ้นก็ได้ว่าสรุปแล้ว Happy Ending เนี่ยเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ซึ่งน่าจะเกี่ยวกับหนึ่งมีนักเขียน เพราะมีพิมพ์ดีด มีเด็กชายคนหนึ่ง แล้วก็มีอีกตัวละครหนึ่งอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราก็ยังแบบยังไม่เห็นชัดเลยมาก เราจะมาเห็นชัดในเมื่อการดู Happy Ending Official Pilot ค่ะ ไปเลย Studio on Saturn แกฉันว่าเป็นหนังฆาตกรรมสืบสวนจริงๆแล้วแหละ ซาวขนาดนี้ภาพแบบนี้ ไม่น่าเพี้ยน อ้าวพี่ไม้ หุยหล่อ แกพี่ไม้ชุดนี้หล่อมาก เป็นคุณตำรวจเหรอ อุ้ยใครอยู่ข้างหลังอะหายไปแล้ว เหมือนกำลังไล่ล่าอะไรบางอย่างอยู่ อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย กระเจี๊ยบเหรอ อุ้ยขนลุกอ่ะ ถือกีส โอ้ position แบบนี้
จากนั้นฟินก็ค่อยๆหลับตาลง ก่อนที่ เฮ้ย
แค่นี้ อะไรต่อ
อ้าวเฮียอะไรครับเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยน้องบาร์โค้ด อ๋อเมื่อกี้ น่าจะเป็นฉากไหน
ฟินไม่ต้องเก่งกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เขาไขคดีได้เป็นร้อยๆ เขาคือนักสืบที่เก่งที่สุด แม่ง
โอ้
เนี่ยมึงอ่านเดมอนนะ
หนูลูก
ดวงตาเขามีแต่ความว่างเปล่า ราวกับตัวประหลาดจากนอกโลกที่ไม่เคยได้รู้จักกับความรัก ทุย
หนูลูกอย่าเกรี้ยวกราด
ถ้ามีวันแม่งเป็นพระเอก จะอ้วก
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนุ่มโกรธอะไรเนี่ย กูรู้อ่านมันก็ต้องมีขัดใจบ้างก็เหมือนละครแหละ
อืม
อ่านไปเถอะนิยายก็นิยายฟรี
เดมอน ฟิน
ด่างานเขาขนาดนี้มึงเขียนได้อย่างเขาไหมเคยลองแต่งนิยายสักตอนไหม เซ็งก็แต่แม่งลงให้กูไม่ครบตอนนี่แหละ
ในบริเวณห้องนั่งเล่น ทางตำรวจได้พบศพผู้เสียชีวิตในท่านั่ง ในลักษณะนิ้วมือติดอยู่ที่แป้นพิมพ์หน้าจอคอมพิวเตอร์ เจ้าของนิยายออนไลน์ขายดีที่กำลังลง ดังอยู่ในขณะนี้ ผลสรุปเบื้องต้นจากการชันสูตรตำรวจแจ้งว่า เขาอยู่ในระหว่างการเขียนนิยายฟินแอนด์เดมอนซึ่งเป็นนิยายที่นักอ่านชาวไทยรู้จักเป็นอย่างดี
ฟินแอนด์เดมอน เออเป็นศพจริงด้วย A place where they know heaven not hell.
ไอ้นี่มันแตกต่าง มันไม่เหมือนใครที่เราเคยเจอก่อนหน้านี้ มันใช้กริชบาดแผลแยบยลมาก เจาะลงไปตรงๆ ทะลุไปถึงกระดูก มันทำกับเหยื่อของมันทุกคน เหมือนเป็นงานศิลปะ
โอ้โห ขนหัวลุก
แต่ ทำไมต้องใช้ กริชด้วย มันฟันฉับเดียว แต่รอยกรีดเนียบ เหมือนตวัดพู่กัน
โอ้ยขนลุก สัญลักษณ์โคตรเด็ด โอ้ย
ทุกคนก็อยากได้ตอนจบที่สวยงามเหมือนกันหมด ไม่ใช่เหรอ?
อือหือ ดีมาก แกคือแบบโอ้โหมันน่าแบบสนใจมากมันเป็นมีความแบบสืบสวนฆาตกรรมใดๆพวกฆาตกรคือแบบแกมันเป็นอะไรที่แบบนัยยะสัญลักษณ์อะไรแบบเนี้ยคือแบบมาครบมาก คือแบบแกมันจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยที่แบบขึ้นหิ้งเลยก็ว่าได้เพราะว่าองค์ประกอบในเรื่องอะดีหมดทุกอย่าง มีความเป็นศิลปะแยบยลเนื้อเรื่องน่าโอ้ยทุกอย่างอาจจะหาว่าอวยเนาะซึ่งอย่าง ก็เหมือนกับที่เราบอกไปข้างต้นเนาะหลังจากที่เราแบบไปดู first ก่อนเนาะ first แบบ pilot แบบสั้นๆแล้วก็มาดูอันนี้เสร็จทำให้เราแบบได้รู้มากขึ้นว่าเนี่ย Happy Ending เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ นักเขียนคนหนึ่งนักเขียนคนหนึ่งนักเป็นเรื่องราวของนักเขียนคนหนึ่งที่เป็นคนเขียนเรื่อง Finn and Demon ขึ้นมา ซึ่ง พอเขียนออกมาเสร็จมันก็แบบ เขาทำให้แบบมีคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบเนาะส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็คืออนาวินหรือว่าน้องบาร์โค้ดเลยที่แบบ คือแบบเหมือนจากที่เห็นเมื่อคู่คือแบบน้องดูไม่สบอารมณ์น้องดูไม่พอใจเลยเพราะว่า ในสายตาน้องอะฟินก็คือพระเอกเนาะที่แบบมีความแบบฉลาดมีความไขคดีเป็นตำรวจสายสืบสืบสวนใดๆอะไรประมาณนั้น แต่พอมีตัวเดมอนเข้ามาซึ่งเดมอนในนิยายนะเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นพวกตัวร้ายแบบนั้นเป็นฆาตกรเนาะหลังจากที่เราแบบได้ฟังคุณตำรวจน่าจะเป็นคุณตำรวจแหละคุณตำรวจฟินเนี่ยอธิบายว่าเนี่ย เดมอนเนี่ยมันต่างจากคดีทุกคดีที่เราเคยเจอเพราะว่าเขาอาจจะมีอาวุธคือเป็นกิจเนาะที่แบบเอาไว้สังหารผู้คน ซึ่ง ก็ยังมีคนที่แบบแย้งขึ้นมาเนาะว่าทำไมเป็นกิจเขาก็บอกว่าเพราะกิจเนี่ยแบบมันคือแบบมันฟันเขาเรียกว่าไม่ใช่ฟันสิคือแบบตวัดปลายนิ้วตวัดนิ้วครั้งเดียวแบบเนี้ยมันคือแบบมันขาดเลยมันก็เหมือนกับงานศิลปะที่ตัวเดมอนเนี่ยอาจจะชอบก็ได้เอามาโยงกับเรื่องการฆ่าคนที่แบบเขา ตวัดพู่กันหนึ่งครั้งก็เหมือนกับฆ่าคนหนึ่งทีแล้วแบบโดยรวมมันคือแบบงานศิลปะที่เขาแบบบรรจงสร้างขึ้นมาแบบนั้นซึ่งหลังจากที่ดูไปข้างต้นเรารู้สึกว่า แก ตัวนักเขียนที่ตายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเดมอนที่ทะลุในนิยายออกมาฆ่าหรือเปล่าเพราะว่าแบบ มันน่ากลัวเหมือนกันนะเวลาที่เราแบบเป็นนักเขียนแล้วเราเขียนไปเรื่อยเรารู้สึกว่าตัวละครที่เราแบบสร้างขึ้นมามันเริ่มมีความคิดมันเริ่มมีความแบบ ตัดสินใจของตัวเองได้โดยที่เราแบบได้แค่เฝ้ามองดูเฉยๆแบบนั้นอันนี้คือแบบน่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งหลังจากที่ดูไปคือจะมีเรื่องของอนาวินซึ่งอนาวินเนี่ยคืออาจจะเป็นแบบ anti-fan หรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบคนที่ไม่ชอบเป็นคนที่ต่อต้านแบบนั้นแล้วอยู่ๆ ก็มีคนแบบมีเอกสารสอดเข้ามาซึ่งอันเนี้ยขอเดาว่าน่าจะเป็นแบบต้นฉบับหรือเปล่าของนักเขียนที่ตายไปแล้ว ที่แบบเป็นเขียนนิยาย Finn and Demon ขึ้นมาอะไรแบบนั้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นไงต่อไปแต่ก็คือแบบน่าสนใจมากคือตัวละครพี่ไม้ก็ เด่นแล้วคือเป็นตำรวจเนาะมาสืบคดีแบบนั้นแต่ตัวละครของพี่โจลินเนี่ยน่าจะเป็นหมออะไรสักอย่างซึ่งไอคิดว่าน่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่านะหมอที่ใช้ในการชันสูตรศพอะไรแบบนั้นเพราะว่ามีศพแล้วมีตำรวจแล้วมีเด็ก ที่เหมือนกับแบบไม่ชอบในนิยายแล้วก็มีความแบบอาจจะมาเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าอาจจะมีโดนสะกดรอยตามใดๆเนาะเพราะว่าเห็นน้องหนีแบบปั่นจักรยานหนีอะไรแบบนั้น ซึ่งอันเนี้ยคือแบบแกน่าจะเป็นหมอ ชันสูตรศพแหละให้มันแบบมีความเกี่ยวโยงกันว่าไงยังไงยังไงแบบนี้เนาะเพราะว่าเราจะเห็นว่าระหว่างพี่มันกับพี่โจลินเนี่ย หรือว่าตัวของฟินกับ ชื่ออะไรนะ โจเอนนา ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นโจเอนนาของพี่โจลินเนาะตัวของพี่โจลิน ซึ่งเนี้ยคือแบบอาจจะมีความแบบคู่กัน คิดเองนะคืออาจจะมีความแบบคู่กันเพราะว่าเคมีตอน เขาเรียกว่าเคมีตอนสูบบุหรี่แล้วมาต่อกันคือแบบแกมัน เคมีจักรวาลมากคือเขินเวอร์แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าเห็นช่วงท้ายปะคืออันนี้น่าสนใจมากบอกว่าน้องอนาวินของเราอ่ะคือเหมือนกับว่าจะเอาต้นฉบับไปเผาแล้วก็มี demon เนี่ยโผล่มาเพราะว่ามันจะมีแบบเขาเรียกว่าเป็น name tag เนาะที่ demon ห้อยคอไว้ ก็แบบนี้คือแบบมันเป็นซีนน่ากลัวมากแบบอยู่ๆใครมาดึงเราไปก็มาจ้องหน้าใกล้เธอแบบโอ้ย น่ากลัวสยองอ่ะจริงๆ คือแบบ น่ากลัวมากแล้วมันมีความแบบน่าสนใจมากมีความแบบศิลปะมีความแบบใส่นัยยะสัญลักษณ์ต่างๆก็ที่สำคัญคือจะมีแบบ พี่คนนั้นน่ะที่แบบเป็นแบบเกสน่าจะเป็นแบบนักแสดง ที่มาแบบเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเป็นจุดพลิกผันของเรื่องเลยก็ว่าได้ที่ชื่อพี่ อภาสิริพี่อุ๋มอภาสิริ ใช่ คือแบบอันนี้คือแบบเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากเพราะว่าเจอ พี่เขาในแบบหลายๆเรื่องแล้วก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาเล่นเรื่องนี้ด้วยคือแบบ น่าสนใจมากก็รอดูมากเหมือนได้ยินข่าวมาว่าน่าจะประมาณปีหน้าเนาะปี68ถ้าจะไม่ผิดเนาะเราก็จะได้ดูซีรีส์เรื่อง Happy Ending กันว่าสรุปแล้ว หลังจากที่เรื่องราวมันดำเนินมาเรื่อยๆแล้ว ตอนสรุปบทสรุปของเรื่องนี้มันจะจบ Happy Ending เหมือนชื่อหรือเปล่า ก็ถ้าใครดูถึงตรงนี้นะคะ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Happy Ending นะคะ เป็นผลงานของพี่เจฟที่แบบลงทุนกำกับอะไรแบบนี้ด้วย คือแบบลงทุนแบบเยอะมาก ทั้งทำโปสเตอร์เองอะไรเอง มีเพลงเองด้วย คือแบบ แกเป็นผลงานที่แบบน่าติดตาติดใจมาก ก็ cast นักแสดงทุกคนก็คือแบบ ไม่อะไรเลยอะไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าน้องบาร์โค้ดเราก็เห็นแบบการแสดงน้องอยู่แล้วเนาะในเรื่องของ RDFF เนาะที่แบบเพิ่งจบไปเลยในบทบาทของนนท์ซึ่งแบบแสดงออกมาได้แบบ คือเราเชื่อมากว่าน้องเป็นคนนั้น แล้วน้องก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วยิ่งคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้น้องได้ชายขึ้นมากถึงมากที่สุดเพราะว่ามันจะมีแบบซีนแบบที่มีแบบกระจกแบบหลายๆบานแล้วแบบมีหน้าน้องที่แบบแสดงสีหน้าต่างกันแบบนั้น แล้วก็พี่เจฟก็คือแบบ ไม่ต้องห่วงแล้วคนนี้คือแบบ number one เรื่องของการแสดงอยู่แล้ว แล้วก็เห็น ในหลายๆเรื่อง เช่น KinnPorsche หรือไม่ก็ใน MV ที่เขาแสดงเนาะคือแบบ ประทับใจมากก็พี่ไม้ก็รู้กันอยู่เนาะพี่ไม้เป็นคนที่แบบเบอร์หนึ่งเลย ก็ว่าได้ก็มีพี่โจลินนะคะ ที่เราอาจจะ โดยส่วนตัวอาจจะยังไม่ค่อยเห็นการแสดงอะไรมาก เพราะว่าเห็นเขาในบทบาทของนักร้องอะไรแบบนี้ แต่ว่าเท่าที่เห็นมาก็รู้สึกว่าแบบน่าสนใจมากเป็นเคมีที่ดีมากก็เฝ้าติดตามการแสดงของพี่เขาเช่นเดียวกันค่ะ ก็ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะมาพิมพ์คอมเมนต์มีอะไรพูดคุยกันเพิ่มเติมแล้วก็ว่าได้ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วเราก็จะมาตอบเนาะมาแบบแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ ก็เจอกับเราใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย